สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสตาร์ทเจ้าเครื่อง Sportster 1,200 ลูกนี้ เครื่องตัวนี้เดิมอยู่ในรถ Buell นะครับ แต่ว่า เจ้าของ อยากจะเอามายิงเฟรมใหม่ก็ โอเคครับ จัดการให้ ลูกนี้ปล้ำกันมาหลายเดือนนะฮะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยอะไหล่ไม่ค่อยครบนะครับ กว่าจะได้จนครบจนอะไรขนาดนี้เราก็ นานเลย นะนี่ผมกำลัง จะเติมน้ำมันเครื่อง ผมใช้วิธีนี้ครับ ผมใช้วิธี สตาร์ทฟรีแล้วก็ให้ปั๊มให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานดูดด้วยตัวเขาเองนะครับ เพ <laughs> ราะผมไม่รู้ว่าจะไปเติมตรงไหนไม่มีช่องให้เติมไม่เหมือนรถญี่ปุ่นเนาะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ไฟออกดีนะครับ ชุดไฟ point ตัวนี้ก็ผมจับใส่เป็นทองขาวนะครับ ก็สั่งมาจากต่างประเทศเลยนะครับ ทองขาวชุดนี้ ดูดีดูดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามา พอน้ำมันเครื่องเต็มเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยครับผม มาสตาร์ทในรอบหลายปีเลยนะครับ เครื่องลูกนี้ ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะได้มา ก็อยู่กับอู่ทำ powder coat ทำสีนะครับ เห็นว่า อยู่ มาเป็นปีครับ แล้วก็หลายปีด้วยนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้ทำการสตาร์ทเลย อันนี้คือครั้งแรกในรอบหลายปีของเครื่องลูกนี้ครับผม เครื่องค่อนข้างเงียบนะครับผมยังแปลกใจนะ เพราะปกติเท่าที่ผมเคยทำเนี่ย สตาร์ทครั้งแรกนี่ จะดังมากเลยครับ จะดังก๊อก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 แล้วจนน้ำมันเครื่องเขาเข้าที่เข้าทาง ก็ถึงจะเงียบ ครับผม ก็สตาร์ท ปล่อยทิ้งไว้ครับ คือผมอยากจะดูว่า น้ำมันเครื่องเนี่ย ที่เติมเข้าไปแล้วก็จุ่มในแกลลอนเนี่ยให้เขาดูดขึ้นไปเนี่ย มันดูดดีไหมแล้วก็ส่งขึ้นมาตามหลอด ตามก้านกระทุ้งขึ้นไปที่ชุด rocker arm ดีไหม ดูอยู่ครู่หนึ่งนะครับก็ ดีครับขึ้นมากระเซ็น กระเซ็นเต็มพื้นเลย ถือว่าดีมากครับแล้วก็เครื่องเงียบ เครื่องเงียบดี คงถูกใจเจ้าของแล้วครับตอนนี้ เสร็จตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากที่สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยเช็คอะไรเรียบร้อยดีหมดแล้วนะครับ ก็จะทำการส่งไปยิงเฟรมนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไป แล้วก็พอได้เฟรมกลับมาแล้ว เราถึงจะเอามาประกอบเป็นคัน แล้วเราจะมาไล่ในเรื่องของจังหวะของตัวเครื่องยนต์เขาอีกทีหนึ่งนะครับ จังหวะเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ Evolution ทองขาวแบบนี้ต้องลึกๆครับ จะดับไม่ดับ จะดับไม่ดับ ต้องลึกๆกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ในการติดตามดูคลิปของผมอยู่ตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย แล้วก็เพื่อนช่าง ท่านอื่นนะครับ ถ้ามีข้อแนะนำอะไรดีๆ ผมก็อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ มีอะไรที่จะพอแนะนำกันได้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ผม มือใหม่ อยากจะ พอได้ทำนะครับ พอได้ทำเราก็อยากจะทำให้มันดีครับผม บางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เราก็ต้องถาม เราก็ต้องหาผู้ที่รู้มากกว่าเราและก็ถามเพื่อที่จะให้งานมันออกมาได้ ดีและสมบูรณ์ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ